นานเท่าไร ที่ดวงใจหนึ่งดวงได้ให้กัน ให้เวลา ให้ความผูกพัน แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้ความรู้ให้กำลังใจทุกสิ่งมอบให้ไม่มี บ่นจะกี่ลมฝนหยัดยืนอดทน ฝึกฝนให้คนเป็นคนดี ครูคนนี้ผู้ให้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแม้ในวันที่ไม่มีเรี่ยวแรงยังผลักดันให้เราได้ก้าวไป คือใจดวงเดียวดวงนี้ ที่สร้างคนดีเป็นร้อยพันในวันนี้คงมาถึงวันที่ใจที่แสนอ่อนล้า จะได้พักลง ให้ความรู้ให้กำลังใจทุกสิ่งมอบให้ไม่มีบ่นจะกี่ลมฝนหยัดยืนอดทนฝึกฝนให้คนเป็นคนดี ครูคนนี้ผู้ให้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแม้ในวันที่ไม่มีเรี่ยวแรงยังผลักดันให้เราได้ก้าวไป คือใจดวงเดียวดวงนี้ ที่สร้างคนดีเป็นร้อยพันในวันนี้ คงมาถึงวันที่ใจที่แสนอ่อนล้า จะได้พักลง
จากกิจกรรมที่คุณครูทำเมื่อกี้อะค่ะที่พูดคุยกับนักเรียนคือเป็นกิจกรรม เกี่ยวกับอะไรคะ
จากกิจกรรมเมื่อกี้นะครับที่ได้นั่งคุยกับนักเรียนเพราะว่าก็คือ ทีแรกผมตั้งใจจะมาทำข้อตกลงกับเด็กก่อนว่า ในเนี้ยในวันที่จะเปิดเทอมตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนยังไงนะแล้วทีนี้ก็เลยจะมานั่งคุยกับเด็กถึงว่าเริ่มต้น วันจันทร์เราทำอะไรวันอังคารเราทำอะไรหลักการกิจกรรมการเรียนการสอน จะเป็นยังไงแล้ว PBL ที่เราจะทำกันเราจะทำอะไรบ้างคร่าวๆก่อน
สวัสดีค่ะ อันนี้คือคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะคุณนุชแล้วตอนนี้คือจะทำยังไงกับ
ใช่ค่ะ
คอมพิวเตอร์พวกนี้เพราะว่า จะเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ คือจากที่เราได้ไป Open Eye ที่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนานะคะแล้วก็เราก็มาประชุมวางแผนแล้วก็พูดคุยกับคณะครูนะคะแล้วก็ได้ข้อตกลงมาว่าสรุปว่าเราจะไม่มีห้องคอมพิวเตอร์ แล้วคอมพิวเตอร์ตัวพวกนี้เนี่ยที่อยู่ในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยที่มีเดิมเนี่ยเราจะ ย้ายนะคะไปในห้องเรียนในแต่ละชั้นของทุกห้องค่ะ
อ๋อก็คือจะย้าย
ค่ะ
ไปแต่ละห้องอันนี้คือ
ค่ะ
เพื่อทำเพื่อมีวัตถุประสงค์อะไรไหมคะจากการ ย้าย
มีค่ะเพราะว่าคอมพิวเตอร์คือ สื่ออย่างหนึ่งในการที่จะให้เด็กได้ สืบค้นนะคะค้นคว้าเพราะว่าการเรียนของเราเนี่ยคือเราปรับเปลี่ยนใหม่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีการค้นคว้าเพราะว่าเราเรียนแบบPBL ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่า ห้องคอมพิวเตอร์ไม่มีแล้วแต่ว่าคอมพิวเตอร์พวกนี้ก็คือจะเอาให้แต่ละห้องใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ละชั้น
เพื่อที่จะให้เด็กๆได้ค้นคว้าเป็นแหล่งข้อมูล
ค่ะ
ค่ะ
ให้ใช้ประโยชน์สูงสุดกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
มีโครงการอย่างครับที่จะปรับปรุงไหมครับ
ก็หนึ่งนะครับ พื้นที่สระ ก็เดี๋ยวนี้จะรื้อทั้งระบบเลยเนาะ
ครับ
จะรื้อทั้งระบบแล้วจะเอาที่โคลนออก หลังจากนั้นที่จะ เอาแบ่งโซนคือประมาณสักสามอย่าง จะเลี้ยงปลาในกระชัง
ครับ
เลี้ยงปลาในกระชังเลี้ยงกบ ที่ปลาดุกเนาะเราเวลาเราจับมันจะได้ง่าย
ครับ
เดี๋ยวนี้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบแล้วก็ ตรงปุ้นก็จะเป็น เล้าเป็ดเล้าไก่อันจะเป็นเป็ดนะกว่า
ที่ปลูกหน่ออย่างนั้นน่ะ
อ๋อตอนนี้ครับเขียน
อ๋อ
เรือนลงเนี่ยครับ
เออ
ครับ โซนพุ่นจะเป็นแปลงเกษตรนะครับก็วางไอ้ต่อวางอย่างไว้ละ
ครับผม
แปลงเกษตรของโรงเรียนเป็นแปลงนาอยู่สามแปลง
อืม
นะสามแปลง แต่จะเน้นนักในจุดนี้ก่อนเพราะว่ามัน จะเอาประถมมาลงนั่นน้อยไอ้โครงการก็ ไอ้ อบอย่างนี้
อ๋อเป็นหน่วยตีตั้งหาก
จะมาลงนี่ครับครับผมเป็นหน่วยที่เราเขาลงเฮียนนะ
ครับ
ผมจะได้หลายหน่วยอยู่
ครับผม
แปลงนาหน่วย ปลาก็จะได้ชั้นป.6 นะ ว่าพื้นที่บริบททั้งพุ่นมันจะอำนวยความสะดวกให้ได้มากน้อย ที่คำน้ำ แต่ส่วนมากถ้าเป็นฤดูฝนมาน้ำจะหลาก มันก็แป๊บเดียวนะ
ถึง บริเวณนี้เลย
นี่บ่ถึงครับถ้าถึงมันจะมีเป็นบางปีแล้ว ส่วนมากจะบ่มีระบบน้ำดีว่าน้ำปลาจะหลากถึงขนาดนั้น
ครับ
คือเห็นคุณครูที่นี่ ค่ะได้ช่วยกันวางแผนออกแบบตารางเรียน
ครับ
แล้วเห็นว่าตารางเรียนของโรงเรียนที่นี่จะต่างกับโรงเรียนอื่นๆในกลุ่ม ค่ะวันนี้ก็เลยอยากให้ครูแมนช่วยอธิบายถึงที่มาของตารางเรียนในปีนี้ทำไมถึงต้องเรียนทำไมถึงต้องจัดตารางเรียนใหม่
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องเท้าความไปถึงวิถีของลำปลายมาศพัฒนาที่โรงเรียนได้ นำมาเป็นต้นแบบ นะครับ แล้วก็ การจัดครูที่นี่ก็คือจัดครูประจำชั้น
ค่ะ
ชั้นละหนึ่งคนรับผิดชอบไปเลยเกือบทุกวิชา นะครับเกือบทุกวิชา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโรงเรียนนี้โรงเรียนแห่งนี้ก็เลยจัดตารางเรียนเป็น สามารถจัดคณิตศาสตร์ คาบแรกวันจันทร์ได้ทั้งหมดเพราะว่าสอนคนละคนกัน นะครับคณิตศาสตร์ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
อ๋อค่ะ
นะครับ ส่วนของที่บอกว่า PBL Problem Based Learning ก็คือ
ค่ะ
วิชาบูรณาการ
ค่ะ
โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน
ค่ะ
ครับวิชาที่บูรณาการในนี้ก็จะมีสาระวิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาวัฒนธรรม ศิลปะ สุขศึกษาพลศึกษา แล้วก็การงานอาชีพและเทคโนโลยี นะครับมาบูรณาการเป็นหน่วยเรียนรู้ ซึ่ง เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการ งอกนอกกะลา นะครับ แล้วก็ ในส่วนของการที่คณะครูทุกท่านในโรงเรียนได้ไปเรียนรู้ในการวางหน่วยบูรณาการตรงนี้ นะครับ ส่วนวิชาที่มันเพิ่มขึ้นมาเช่น คนบันดาลใจ ครับคนบันดาลใจก็คือเป็นวิชา ประเภทวิชาแนะแนวมันก็คือวิชาแนะแนว นะครับก็คือ
ค่ะ
วิชาที่ทำให้นักเรียนรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนและตัวเองจะต้องการอะไรแล้วก็จะไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างไร นะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งคือทักษะชีวิต นะครับทักษะชีวิตกับทักษะอนาคต
ค่ะ
ทักษะตัวนี้เป็นทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ที่ทาง โรงเรียน ปฏิบัติหรือว่าต้องการเน้นเหมือนกับที่ทางโรงเรียนต้นแบบก็คือลำปลายมาศพัฒนาว่า ต้องการดึงเอาทักษะชีวิตนะครับแล้วก็ทักษะอนาคต มาสอนต่างหากเพื่อที่จะทำให้ เกิดผลกับผู้เรียนมากขึ้น ครับ
ค่ะ คุณครูแมนคิดว่า แบบเดิมกับแบบใหม่ ค่ะ ความคาดหวัง
ความคาดหวังนะครับต้องหวังกับสิ่งใหม่ นะครับเพราะว่าแบบเดิมก็คือโรงเรียนก็จัดมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผลก็ออกมาเหมือนเดิมเราก็ได้ เด็กหรือว่าได้ผลิตบุคลากรที่ มีลักษณะของ คนที่มีความรู้แต่ไม่สามารถนำความรู้ไปสู่ภาคปฏิบัติได้ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริงรู้ก็รู้แต่ในตำรา พอไม่สามารถที่จะปรับ จากตำรามาสู่ชีวิตจริงได้แต่การเรียนรู้แบบใหม่นี้ เป็นการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน
ค่ะ
ปัญหาก็คือสิ่งที่อยู่ทั่วๆไป ในชีวิตของนักเรียน
ตอนนี้ลุงทำอะไรอยู่ครับ
ตัดลวดครับผม
อ๋อ ครับจะทำอะไรเหรอครับ
จะใส่จะเรื่องมาใส่นี่ครับเพื่อให้ มันห้อยคนงานของโรงเรียน
อ๋อเพื่อเด็กจะเอาคนงานมาห้อย อ๋อ ครับครับตรงกลางโรงเรียนครับ
ครับตรงกลาง กลาง
ผอ.มีมุมมองเกี่ยวกับการศึกษาในอดีตกับ ในตัวผอ.ยังไงบ้างครับจากอดีต
จากประสบการณ์ของผมที่เคยสัมผัสกับการ ทำหน้าที่ในวงการศึกษา เริ่มต้นจากการที่เป็น ข้าราชการครูผู้สอน จนมาถึงการเป็นผู้บริหาร มุมมองของผมจากอดีตก็คือการศึกษาคือการแข่งขัน อย่างหนึ่ง แข่งขันเพื่อขึ้นไปเป็นที่สุด ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ที่สุดอันดับหนึ่งของในรุ่นหรือในระดับโรงเรียนหรือในระดับ มหาวิทยาลัยแต่ขอให้ที่สุดในแต่ละวิชาชีพ ดังนั้นความรู้สึกผมก็เลยสะท้อนบอกว่าแล้วคนที่แพ้ล่ะอยู่ตรงไหน การที่เรา ไปจัดการศึกษาให้เด็กทำให้เราทราบว่า แล้วลูกเราล่ะจะได้อะไร เป็นสิ่งที่ หาคำตอบไม่เจอว่ารูปแบบที่มันควรจะเป็นที่เหมาะสมมันคืออะไร จนกว่ามาได้พบกับ แนวทางการจัดการศึกษาเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ซึ่งตอนนั้น ยังไม่รู้จักลำปลายมาศพัฒนาว่า ได้ดำเนินการลักษณะไหนอย่างแจ่มชัด
แล้วผอรู้ข่าวสารจากเนี้ยจากที่ไหนครับจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นรู้จักลำปลายมาศพัฒนาจากตรงไหนจากหนังสือ จากการที่มีคน แนะนำหนังสือให้อ่าน เล่มแรก โรงเรียนนอกกะลา ก็ได้เห็นวิธีการคิดได้เห็นปรัชญาวิธีการในการจัดการศึกษาของลำปลายมาศพัฒนา ซึ่งมีความสะท้อนและสอดคล้องกับสภาพปัญหาปัจจุบันและมีการทดลองทำ จนประสบความสำเร็จ
อือฮึ
จนถึงกระทั่งสามารถเผยแพร่ได้
ครับแล้วมุมมองเกี่ยวกับการศึกษานะครับจากตอนเนี้ยครับในณปัจจุบันเนี่ยครับผอคิดเรื่องการศึกษา ยังไง
การศึกษาในปัจจุบัน ไม่ได้ตอบโจทย์ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมทั้งหมด
อือฮึ
แม้กระทั่งโจทย์ระดับ ประเทศโจทย์ระดับโลกก็ตามที เป็นการศึกษาที่ เรียนกับตำราสมัยเดิมๆแต่
อือฮึ
พยายามจะตอบโจทย์ปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่ กระบวนการแข่งขันก็ยังเกิดขึ้นอย่างเข้มข้น
อือฮึ
แต่การแก้ปัญหาก็ ยังไม่ได้แก้ให้ตรงจุด สุดท้ายกระบวนการในการจัดการศึกษากลับเป็นปัญหาซะเอง ทั้งๆที่การจัดการศึกษาน่าจะเอื้อให้กับการแก้ปัญหาสังคมด้านอื่นๆ แต่ตัวปัญหา กลับวกมาที่ให้ดีขึ้น
อือฮึ
การจัดการศึกษามีปัญหาที่ต้องแก้ไขตัวเองครับผม
นะครับแล้ว สิ่งที่ผอได้ดำเนินการมาในโรงเรียนนะครับ อนาคตผออยากจะให้มันเป็นลักษณะไหน ในความฝันของผออยากจะให้ถึงในระดับไหน
เป็นการศึกษาเพื่อชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ได้ตอบโจทย์ว่าเรียนจบแล้วจะต้องไปเรียนอะไรต่อ จะต่อถึงระดับไหน แล้วค่อยวกกลับมาพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอยากจะให้ บทเรียนแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้น สามารถนำไปปรับใช้ เพื่อพัฒนาวิถีชีวิตและการดำรงชีวิตในปัจจุบัน
อือฮึ